สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยใช้ให้ถูก กับดิฉันอารดารอดมา วันนี้เราจะพูดถึงการใช้ภาษาไทยในสื่อนะคะ ท่านผู้ชมเคยได้ยินหรือพบเห็นการใช้คำผิดๆจากสื่อบ้างหรือไม่คะ วันนี้ดิฉันมีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน คลิปคลิปนี้เป็นรายการข่าวในช่วงของการพยากรณ์อากาศในสถานีหนึ่ง เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงพายุฝนฟ้าอากาศ ในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ ประเทศไทยเรามีอุณหภูมิที่ลดลง 2-3 องศา จึงทำให้มีอากาศหนาว ภาคเหนือที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย วัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ 13 องศา และสูงสุดอยู่ที่ 30 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอสหัสขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศา และสูงสุดอยู่ที่ 30 องศา ภาคกลางอากาศเริ่มเย็นลงอีกเล็กน้อย เนื่องจากมีมรสุมโซไซตี้พัดผ่านเข้ามาภายในประเทศไทยค่ะ ส่วนในภาคตะวันออก วัดที่ตำบลแสมสาร จังหวัดชลบุรี ยังมีอุณหภูมิคงที่ เลื่อนลงมาทางภาคใต้นะคะ ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และปัตตานี มาดูฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ก็ต้องพบกับพายุและฝนตกหนัก จึงเป็นเหตุทำให้ระดับน้ำในทะเลและแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น ส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆหมอกปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ภายในจังหวัดค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องพบกับอากาศหนาวเย็นกันต่อไป ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการพายุฝนฟ้าอากาศกับดิฉันรัตนาพรทองทิพย์ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
จากคลิปดังกล่าว ท่านผู้ชมสังเกตกันบ้างไหมคะ ว่ามีกี่คำที่อ่านออกเสียงผิด เรามาดูคำแรกกันนะคะคำว่าอุณหภูมิ ซึ่งคำอ่านที่ถูกต้องคืออุณหภูมิ คำต่อไปคำที่สองนะคะ คือคำว่าอำเภอแม่สรวย ซึ่งคำที่อ่านถูกต้องคืออำเภอแม่สวย คำที่สามคือคำว่าอำเภอสารพีซึ่งคำอ่านที่ถูกต้องคือคำว่าอำเภอสารพี คำต่อไปนะคะคำที่สี่คือคำว่า ปกคลุม ซึ่งคำที่อ่านถูกต้องนะคะ คือคำว่าปกคลุม คำต่อไปคำที่ห้าค่ะ คือคำว่าสหัสขันธ์ซึ่งคำที่อ่านถูกต้องนะคะ คือคำว่าอำเภอสหัสขันธ์คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าอำเภอแสมสารคำที่อ่านถูกต้องคือคำว่าอำเภอแสมสารนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ บางครั้งเราก็ใช้กันผิดบ่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเราจึงควรหันมาพูด อ่าน เขียนภาษาไทยกันอย่างถูกต้อง จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลังต่อไป พบกันได้ใหม่กับรายการ ภาษาไทยใช้ให้ถูก ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ